สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาดูการทำเป็นลูกเล่นบนเว็บไซต์นะครับนั่นก็คือการทำปุ่ม Back to top นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดทุกคนนะฮะเคยเข้าไปในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยทุกคนก็น่าจะเคยเห็นนะครับเป็นลูกเล่นตัวนี้นะเวลาที่เราเลื่อนนะครับหน้าเว็บลงมาเรื่อยๆเนี่ยแล้วทีเนี้ยเราต้องการที่จะกลับขึ้นไปด้านบนนะมันก็จะมีปุ่มไอ้ back to top เนี่ยให้เราได้กดนะฮะก็ ช่วยแบบ อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้นะจะได้แบบว่าไม่ต้องเลื่อนกลับขึ้นไปนะครับก็เดี๋ยวจะพามาดูว่าเราสามารถทำได้ยังไงนะครับผมโอเค ตรงนี้นะครับใครที่อยากจะเขียนตามก็ไปสร้างโปรเจกต์นะฮะขึ้นมาตามนี้เลยนะครับผมโอเคนะฮะ จากนั้นนะครับอันดับแรกเนี่ยเราจะมาทำการ วางโครงสร้าง HTML แล้วก็เขียน CSS ก่อนนะครับตรงนี้ผมก็จะทำง่ายๆเลยนะผมก็จะมี nav นะครับ เดี๋ยวเอาเป็น header แล้วกันนะครับ header นะครับผมเขียนว่า header นะฮะแล้วก็ผมจะมี main นะครับมี tag p มีข้อความสักประมาณ 2,000 คำนะครับ แล้วก็สุดท้ายผมก็จะมี footer นะครับมี tag p เขียนว่า copyright 2023 โอเคนะครับประมาณนี้เห็นปะ นะครับซึ่งทีนี้นะฮะเดี๋ยวผม จะมาเขียน CSS นะครับ ก็ reset นะครับ margin 0 padding 0 นะครับผม กำหนด box sizing เป็น border box นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมี เป็น container นะ max width นะครับอยู่ที่ 960 พิกเซลแล้วกัน margin 0 auto นะครับจัดกึ่งกลาง โอเคทีนี้เดี๋ยวผมเอาตัว container เนี่ยมาครอบ tag p ตรงนี้ไว้นะครับ โอเค ปึ๊บ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่นะฮะ จากนั้นนะครับก็มา style ในส่วนของ header นะผมก็จะมีเป็น background color นะครับ333นะ font นะฮะก็ สีขาวนะครับ มี padding นะครับผมประมาณสัก5 rem text align center นะครับผม แล้วก็อาจจะเพิ่มขนาด ฟอนต์สักนิดหนึ่งนะสักลอง10 vh นะครับผมเยอะไปสัก 5 ก็ได้ นี่นะครับจากนั้นนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัว main ใช่ไหมmain ก็คือผมจะมี padding สัก2 rem รอบด้านนะครับนี่ แล้วก็สุดท้ายคือ footer นะครับ footer ก็จะมี background color เป็น 3 font size นะครับ เอ้ย เดี๋ยวเอาเป็น color นะฮะ สีฟอนต์สีขาว padding นะครับ 1 rem text align center ประมาณนี้นะ ก็เป็นหน้าเว็บง่ายๆนะครับ ทีนี้นะครับก็เนี่ยเวลาที่เรามีการscroll นะครับผมลงมาปุ๊บเนี่ย ผมจะให้มันมีปุ่มอยู่มุมขวาล่างตรงนี้ปรากฏขึ้นมานะ เออ เราจะทำยังไงนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราไปสร้างปุ่มก่อน ก็มาด้านบนเลยก็ได้ ให้ทุกคนนะครับเราจะใช้เป็น tag button ก็ได้นะ แล้วก็ผมจะมีเป็นID นะครับผมชื่อว่าBTT แล้วกัน ย่อมาจาก back to top นะ เออ นะครับ แล้วก็ผมจะมีเป็นอาจจะเขียนว่า title นะ เขียนว่าเป็นback to top นะฮะ แล้วก็ที่ปุ่มเนี่ยผมก็จะเขียนว่า back หรือว่าเอา top ก็ได้นะฮะ หรือจะเอาเป็นไอคอนก็ได้ เดี๋ยวผมมาดูดิ arrow arrow นะครับ ลอง เฮ้ย เดี๋ยวเอา อ่ะ ลองตัวนี้นะ นะครับ นี่ทุกคนจะเห็นว่าเราจะมีปุ่มนะฮะ ตรงนี้นะครับ ซึ่งปุ่มตัวนี้ก็เรายังไม่ได้เขียน CSS นะ เดี๋ยวมาเขียน CSS ให้มันนะครับ ผมก็จะเข้าถึง ID BTT นะ แล้วก็ผมจะมี padding ให้มันนะครับ ประมาณสัก 0.5 rem นะครับ border none นะครับผม เดี๋ยวมาดูก่อน โอเค แล้วก็ผมจะมี background color นะครับ เป็นสีดำแบบดำมืดเลยนะฮะ แล้วก็จะมีสีฟอนต์นะฮะ เป็นสีขาว นะครับผม เดี๋ยวผมเพิ่ม padding ซ้ายขวา เดี๋ยวผมลอง 1 rem padding ซ้ายขวา 1.5 นะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เราจะทำยังไงให้มันมาอยู่มุมขวาล่างล่ะ เออ นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยจริงๆ ก็เราใช้ position นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าถึง tag body กำหนด position เป็น relative นะครับ ทีเนี้ยไอที่ปุ่มเนี่ยเราก็กำหนด position นะครับเป็น absolute นะครับ แล้วก็ให้มันชิดขวา แต่ว่าจะมี space ด้านขวามาด้านซ้ายสักประมาณ1 rem แล้วก็ด้านล่างนะฮะสัก1 rem นะครับผม นี่ทุกคนจะเห็นว่ามันจะอยู่นะครับตรงมุมขวาล่างอะไรเห็นปะนะฮะ แต่ทีเนี้ยมันเวลาที่เรามีการ scroll เนี่ย มันไม่ตามใช่ไหมมันไม่ตามเวลาที่เราเนี่ยเลื่อนนะฮะ จริงๆposition เดี๋ยวผมลืมไป เราต้องใช้เป็น fix นะฮะ เพื่อให้มันยึด นี่เห็นไหมนะครับ ตอนนี้มันตามแล้วเห็นปะนี่นะครับผม แต่ทีนี้นะครับ เวลาที่เราคลิกเนี่ย ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าเรายังไม่ได้เขียนโค้ดนะฮะ ตรงนี้เราจะมาเขียน JavaScript นะ เดี๋ยวผมขอตกแต่งมันเพิ่มนิดนึงนะฮะ เอาเป็น border radius สัก 5 พิกเซล นี่นะครับผม นี่มาแล้ว โอเคนะครับ ทีนี้นะฮะมาทำให้มันใช้งานได้กัน จริงๆเนี่ยเราจะต้องมีนะครับเป็น event นะก็คือ event on click นะฮะเมื่อมีการคลิกปุ๊บผมจะให้มันเรียกใช้ฟังก์ชันตัวนี้ก็คือ back to top โอเค เราเรียกใช้มันไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสร้างทีหลังนะฮะ จากนั้นเราจะมาที่ไฟล์ script.js นะครับ เราจะมาเขียน javascript กันแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้มัน ปรากฏขึ้นมาอยู่ใช่ไหมครับ จริงๆเนี่ยเราจะต้องกำหนดนะฮะ display ให้มันเป็น none ก็คือให้มันหายไปก่อนนะครับ แล้วเราจะมีการเช็คนะฮะ ก็คือไอตัวหน้าเว็บของเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีการscroll นะครับ หรือว่าเลื่อนลงมา สมมุติว่าเราเลื่อนลงมา มันมากกว่าประมาณสัก 20 พิกเซล เราก็จะให้ไอปุ่ม back to top เนี่ย มันปรากฏขึ้นมา นะครับ ก็มาเขียนโค้ดกันตรงนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราจะต้องสร้างตัวแปรนะครับ ชื่อว่า mybtn ก็ได้ ทีนี้นะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง document.getElementById ซึ่งผมจะไป get id ของปุ่ม back to top มาก็คืออะไร id btt นะฮะ get มาปุ๊บ ทีนี้หลังจาก get มานะครับ เราจะมีการสร้างฟังก์ชันตัวหนึ่งชื่อว่า scroll function นะครับ ซึ่งไอ้ฟังก์ชันตัวเนี้ยมันจะเป็นการเช็คนะฮะ เราจะเช็คอะไรก็คืออย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะ ถ้าเกิดว่าเราเลื่อนลงมาแล้วเราเช็คว่าด้านบนเนี่ย เราเลื่อนลงมาใช่ไหม มันมากกว่าประมาณสัก20 พิกเซลเราก็จะให้มันทำการปรากฏออกมา เพราะว่าตอนเนี้ยมันยังไม่ออกมาเห็นไหมนะครับมาจนกว่าเราจะเลื่อนให้มันตรงตามเงื่อนไขนะครับ ซึ่งใน if ตรงนี้นะเราสามารถใช้คำสั่งตรงนี้ได้ครับ ก็คือ document dot body dot scroll top นะครับ เราก็จะเช็คว่าถ้ามันมากกว่า สักประมาณ 50 ก็ได้เออนะครับ หรือนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ สามารถใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันก็คือ document dot document element นะครับ แล้วก็ dot scroll top มากกว่า 50 ประมาณนี้แล้วกัน ซึ่งถ้าเกิดว่ามันตรงตามเงื่อนไขนี้ใช่ไหมนะครับ ผมก็จะดึงตัวแปร mybtn มาเลย แล้วก็เราจะเข้าถึง style เข้าถึง display property นะครับ ตามด้วยนะฮะ เราจะเปลี่ยนจาก display none ใช่ไหมที่เราให้มันหายไปเนี่ย ก็คือเปลี่ยนให้มันเป็นบล็อกก็คือให้มันปรากฏขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลื่อนกลับขึ้นไป ก็นะครับ เราจะให้มันเป็น none เหมือนเดิม แค่นี้เองนะครับ เป็น logic ง่ายๆนะครับผม โอเค แต่ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดทุกคนมาหน้าเว็บเนี่ย ทุกคนจะยังเห็นว่าไอ้ปุ่มเนี่ยมันยังไม่ปรากฏขึ้นมาใช่ป่ะ เออ ซึ่งเราจะต้องมีการใช้นะครับ เป็นคำสั่ง window.onscroll นะครับ ซึ่งมันก็คือเป็นการดักจับ event นั่นแหละ ถ้าเกิดมีการ scroll ที่หน้าเว็บใช่ไหม เราจะให้มันทำอะไรนะครับ ผมก็จะเรียกใช้ฟังก์ชัน scroll function เลย ก็คือที่เป็นในการเช็คใช่ไหมเช็คว่าถ้าเกิดเราเลื่อนลงมาเกิน 50 พิกเซลก็ให้ปุ่มปรากฏขึ้นมานะครับ ปุ่ม back to top นะฮะ ลองมาดูนะ เห็นป่ะนะครับ หลังจากที่เรามีการใช้ window on scroll นะครับ ก็นี่ปุ่มมาแล้วนะครับ แต่ทีนี้นะฮะ เรายังไม่สามารถกดได้นะ เพราะว่ามันจะต้องมีฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งก็นี่ฮะ เป็นฟังก์ชัน back to top ใช่ไหมนะครับ โอเค ก็มาสร้างฟังก์ชันนะครับ ชื่อว่า back to top ซึ่งชื่อก็จะต้องตรงกันนะครับทุกคนตรงนี้นะ นะครับ ทีนี้ฟังก์ชันตรงนี้นะครับทำอะไรนะครับผมก็คือง่ายๆเลยนะครับ เราก็จะใช้นะฮะคำสั่ง document dot document element นะครับ dot scroll top ให้เท่ากับ 0 ก็คือเซตมันให้กลับขึ้นไปด้านบนนั่นเองนะครับก็คือค่าเป็น 0 นะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้ใช้เผื่อไว้นะครับ เพราะว่าบางเบราว์เซอร์มันอาจจะแบบรองรับคำสั่งไม่เหมือนกัน อันนี้ก็กันไว้นะครับ ก็คือจะเป็น document body scroll top นะครับ โอเค ก็แค่นี้นะครับทุกคน กด save ไปนะครับ ทีนี้มาดูผลลัพธ์กัน ลอง scroll ลงมาปุ๊บ ปุ่มมาแล้วนะครับ ทีนี้ลองกดคลิก ทุกคนก็จะเห็นว่ามันก็จะทำให้นะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะ back to top แบบนี้เลยนะครับ ก็คือไม่ต้องเสียเวลาแบบเลื่อนกลับขึ้นไป เห็นปะเราก็ใช้ JavaScript นะครับทำฟีเจอร์ตัวนี้หรือว่าลูกเล่นตัวนี้ให้กับหน้าเว็บของเราได้ประมาณนี้เลยเห็นไหมนะครับ ซึ่งก็โค้ดแค่นี้นะครับ ทุกคนสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับเว็บไซต์ของทุกคนได้เลยนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับผมหากชอบวิดีโอนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณเพ็งเผานะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ